สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ วันนี้เราก็มีข่าวเด่นประเด็นหลากหลายเรื่องที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกัน ไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บล่าสุดของทางเจโอวานนี่ เลโอนี่เซนเตอร์ฮาล์ฟดาวรุ่งอนาคตไกลของเราที่ผ่านการผ่าตัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เจ้าตัวเองก็ดูเหมือนว่าอาจจะต้องพักยาวนานกว่าที่เรามีการคาดการณ์กันเอาไว้ในตอนแรก ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบในระยะยาวทั้งต่อตัวเขาและทีมของเราด้วย หรือจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บล่าสุดของทางอลิสซอนเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราที่ในตอนนี้ก็มีกรอบเวลาที่แน่ชัดออกมาแล้ว อีกหนึ่งประเด็นที่ก็ร้อนแรงในสื่อสังคมออนไลน์ณตอนนี้คือการถกเถียงกันระหว่างสองฝ่าย ฝั่งหนึ่งก็คือคนที่ยังคงให้การสนับสนุนตัวของทางฟลอเรียนเวียร์ตซ์ซูเปอร์สตาร์ดังที่เราไปดึงตัวเขามาจากทางเลเวอร์คูเซนและอีกหนึ่งฝั่งที่มองไปในทิศทางตรงกันข้ามว่ามันอาจจะถึงเวลาที่ทางอาร์เนอร์สล็อตจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรแล้วหรือไม่อย่างไรกัน นอกจากนี้ก็ยังมีความคิดเห็นที่น่าสนใจของทางไซมอนจอร์แดนที่ชี้ชัดเลยว่าทุกคนอาจจะลืมไปว่าตอนต้นการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว ทีมของเราเองก็เคยพ่ายแพ้ให้กับทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์จนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเช่นเดียวกันกับผลงานของทีมเราในตอนนี้ และสุดท้ายเป็นยังไง มันลงเอยด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกใช่หรือไม่ ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของทางเลโอนี่กันก่อนเลย หลังจากความหวังของลิเวอร์พูลในการปรับตัวอย่างราบรื่นของนักเตะวัย 18 ปีรายนี้ ที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางปาร์ม่าในเวทีกัลโช่เซเรียอาของประเทศอิตาลีด้วยสนนราคา 26 ล้านปอนด์เมื่อช่วงวันที่ 15 สิงหาคมนั้น ก็ต้องผุพังทลายลงอย่างรวดเร็ว หลังจากเจ้าตัวดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างการที่เขาเดบิวต์ลงสนามในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลเป็นเกมแรกในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพที่ทีมของเราคว้าชัยชนะเหนือทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันมาได้ ภายหลังมันก็มีการยืนยันออกมาว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณเส้นเอ็นห้อยหน้าหัวเข่าฉีกขาด ซึ่งตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองก็ยอมรับว่าเขาอาจจะต้องใช้เวลาในการพักรักษาตัวยาวนานถึง 1 ปีด้วยกัน การปรากฏตัวของเขาครั้งแรกในสีเสื้อของลิเวอร์พูลก็เรียกได้ว่าสร้างความประทับใจได้ในทันที แต่กลับลงเอยด้วยการที่เจ้าตัวไม่สามารถที่จะอยู่ในสนามได้ครบตลอด 90 นาที นั่นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะย่ำแย่มาก เพราะก่อนหน้านี้ตัวของทางเจนาโร อีวาน กัตตูโซนายใหญ่ของทางทัพอัสซูรี่ทีมชาติอิตาลีก็เพิ่งจะใส่ชื่อของทางเลโอนี่ติดศึกการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเดือนกันยายน โดยมีแผนการต่อเนื่องที่จะใช้งานเขาในเดือนตุลาคมอีกด้วย แต่สุดท้ายเมื่อเขามาได้รับบาดเจ็บไปจึงทำให้โครงการทั้งหมดต้องถูกพับเอาไว้ ตอนแรกก็มีการคาดหมายอยู่แล้วว่าเขาจะต้องพักยาวตลอดทั้งการแข่งขันในฤดูกาลนี้ทว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่ามันอาจจะมีข่าวร้ายมากกว่านั้นอีกครับเพื่อนๆ เพราะมันเป็นไปได้ว่าการรักษาตัวของเขาอาจจะลุกลามบานปลายไปถึงในการแข่งขันฤดูกาล 2026 ถึง 2027 เลยด้วยซ้ำไป โดยผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือทางเบนดิกเนรีผู้เชี่ยวชาญด้านอาการบาดเจ็บ หลังจากเขามีการไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Anfield Index สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะถึงอาการของทางเรโอนี่และตอกย้ำว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องปกป้องสวัสดิภาพของดาวรุ่งผู้นี้ ครั้งหนึ่งอาการบาดเจ็บแบบนี้เคยถูกมองว่าอาจจะถึงขั้นที่ทำให้เส้นทางอาชีพของนักเตะคนหนึ่งต้องหยุดลงได้เลยนะดิกเนลี่กล่าว แต่ด้วยเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์การกีฬาการฟื้นฟูสภาพร่างกายในยุคสมัยใหม่นั้น มันช่วยลดทอนความเสี่ยงไปได้มาก อย่างไรก็ตามมันไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่า นักเตะจะสามารถกลับมาอยู่ในระดับเดียวกันกับก่อนที่เขาได้รับบาดเจ็บเสมอไปนะ มันยังมีอีกหลายปัจจัยรอบข้างที่มีผลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อาทิเช่น มีอาการอื่นๆแทรกซ้อนหรือไม่ นอกเหนือจากปัญหาที่บริเวณเส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดแล้ว อีกครั้งในตอนนี้ตัวของทางเรโอนี่เองก็เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 18 ปีลิเวอร์พูลจึงมีหน้าที่ต้องดูแลไม่ใช่เฉพาะตอนที่เขาอยู่ที่สโมสร แต่รวมไปถึงเส้นทางอาชีพของเขาในระยะยาวนับจากนี้ไปด้วย แต่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องเกินจริงไปมากนะ หากเราจะบอกว่าการกลับมาลงสนามอาจจะต้องยืดยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงปลายปี 2026 หรือบางทีอาจจะไปถึงขั้นแม้กระทั่งลากยาวไปถึงปี 2027 เลยด้วยซ้ำ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยข่าวร้ายที่เกี่ยวข้องกับอาการบาดเจ็บของตัวเจโอวานนี่ เรโอนี่กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แต่เราจะขยับมาดูมุมมองของเจ้าตัวและแฟนบอลของทีมเรากันบ้าง เพราะนับตั้งแต่ที่ตัวของทางเรโอนี่มาได้รับบาดเจ็บไป แรงสนับสนุนทั้งหลายก็ถูกส่งไปหาเขาแบบไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะเป็นบรรดาเพื่อนร่วมทีมของเราที่จะได้เห็นได้ว่าแทบจะเกือบทุกคนเลย มีการเข้าไปโพสต์ให้กำลังใจน้องคนนี้ผ่านหน้าอินสตาแกรมของเขานั่นเอง ซึ่งล่าสุดในตอนนี้ตัวของทางเรโอนี่ก็มีการออกมาอัปเดตสื่อข่าวส่งความเกี่ยวกับการบาดเจ็บของเขา หลังจากเจ้าตัวได้เข้ารับการผ่าตัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดีทำให้เขาจะเข้าสู่เริ่มต้นกระบวนการในการฟื้นฟูสภาพร่างกาย เพื่อที่จะกลับมาลงสนามให้กับทีมของเราให้ได้โดยเร็วที่สุด เท่าที่มันจะเป็นไปได้ นั่นจึงทำให้ตัวของทางเรโอนี่ใช้โอกาสเดียวกันนี้ มีการออกมาโพสต์ขอขอบคุณไปยังบรรดาแฟนบอลทั้งหลาย และกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้กับตัวเขาอย่างไม่ขาดสายนั่นเอง ทั้งนี้เขาได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของตนเอง เป็นภาพขณะที่เขาผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมข้อความประกอบแคปชั่นภาพดังกล่าวเอาไว้ด้วยว่า การผ่าตัดเสร็จสิ้นไปแล้วนะ ขอขอบคุณทุกคนสำหรับข้อความที่ส่งเข้ามา ผมจะกลับมาในเร็วๆนี้ เลโอนี่ระบุ เมื่อพูดถึงอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนทีมของเราอยู่ณเวลานี้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยแต่คราวนี้จะเป็นนักเตะอีกหนึ่งผู้เล่นคนสำคัญภายในทีมของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเรานั่นเองหลังจากเจ้าตัวก็ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บในการแข่งขันนัดล่าสุดที่ทีมของเราบุกไปเยือนทางกาลาตาสรายในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและปราชัยกลับออกมา1-0ในการแข่งขันนัดดังกล่าวตัวของทางอาริซอนเองก็ดอกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของเราแต่เจ้าตัวก็ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บและจำเป็นจะต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามมาตั้งแต่นาทีที่ 55 ของการแข่งขันจากจังหวะที่เขาเข้าไปดวลตัวต่อตัวเซฟลูกยิงของทางวิกเตอร์โอซิมเฮนดาวยิงตัวเก่งของทางฝั่งกาลาตาสรายเอาไว้ได้ หลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวทางอาร์เนอร์สล็อตในเดอะดัชแมนของเราก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของทางอาริซอนในครั้งนี้ด้วย ตอนที่เขาวิ่งกลับมาเขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างนะสล็อตกล่าวผมบอกคุณไม่ได้หรอกเพราะผมเองก็ไม่ใช่หมอและผมเองก็ไม่ใช่นักกายภาพบำบัดด้วยแต่โดยปกติแล้วถ้านักเตะวิ่งกลับมาและรู้สึกถึงอะไรบางอย่างจากนั้นก็ล้มลงไปมันไม่สามารถที่จะกลับมาลงสนามต่อได้อีกนะซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอน สำหรับผมถ้านักเตะล้มลงไป9ใน10ครั้งผมมักจะหวาดกลัวว่าสิ่งเลวร้ายอาจจะเกิดขึ้นนะและในที่นี้ก็หมายความว่าเขาไม่สามารถที่จะลงเล่นต่อไปได้ นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวของทางอาริซอน ทั้งนี้ทางสล็อตยังมีการยืนยันต่อไปอีกด้วยว่าตัวของทางอาริซอนนั้นจะไม่สามารถลงเฝ้าเสาให้กับทีมของเราในเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์กับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในช่วงสุดสัปดาห์นี้ได้แต่ล่าสุดก็มีรายงานข่าวจากทาง Sky Sports สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษมีการออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในประเด็นนี้ด้วยว่าตัวของทางอาริซอนนั้นจะต้องพักยาวอย่างน้อยจนกว่าจะพ้นช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนตุลาคม ผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือทางร็อบดอร์เซตนักข่าวคนดังของพวกเขานั่นเอง อาริซอนจะต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ไปจนกว่าจะพ้นช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนตุลาคมเป็นอย่างน้อยนะดอร์เซตกล่าว ดังนั้นมันฟังดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะยังคงอยู่ในขั้นตอนการประเมินว่าอาการบาดเจ็บจะร้ายแรงขนาดไหนแต่มันชัดเจนว่าเขาจะไม่ได้ลงสนามเผชิญหน้ากับทางเชลซีในช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไปลงเล่นให้กับทีมชาติอีกด้วย ส่วนว่าเขาจะกลับมาได้เร็วขนาดไหนนั้นยังคงต้องรอดูกันต่อไปแต่นี่ถือได้ว่าจะเป็นข่าวร้ายสำหรับทางลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของตัวอาริสันเบเกอร์และกรอบระยะเวลาในการพักรักษาตัวของเขากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับประเด็นที่เชื่อมโยงกับตัวเขาให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะนอกจากคำยืนยันของนักข่าวจากทาง Sky Sport ดังกล่าวข้างต้นแล้ว หากเราไปดูการประกาศรายชื่อล่าสุดของทีมชาติบราซิล ภายใต้การทำทีมของทางคาร์โลอันเชลอตตินายใหญ่จอมแท็กติกก็มีการคอนเฟิร์มออกมาแล้วว่า ตัวของทางอาริซอนจะไม่ได้เดินทางไปร่วมกับการแข่งขันทีมชาติในช่วงพักเบรกทีมชาติตอนเดือนนี้นั่นเอง หลังจากพวกเขามีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับทีมชาติเกาหลีใต้และทีมชาติญี่ปุ่นตามลำดับ ซึ่งในรายชื่อที่ทางอันเชลอตติเรียกไปติดทีมในครั้งนี้สำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูนั้นมีเพียงแค่ 3 คน ได้แก่ในรายของทางเบนโต เอเดซอน และฮูโกซูซาซึ่งไม่ปรากฏรายชื่อของทางอาริซอนนั่นเอง ซึ่งจากการคาดการณ์ล่าสุดก็พบว่าหมุดหมายที่เป็นไปได้ที่ตัวของทางอาริซอนนั้นจะสามารถกลับมาลงเฝ้าเสาให้กับทีมของเราได้ น่าจะเป็นนัดที่ทางลิเวอร์พูลของเราจะลงทำศึกแดงเดือดกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเราในวันที่ 19 ตุลาคม แต่หากไม่ทันในการแข่งขันนัดนั้นจริงๆลิเวอร์พูลของทางอาร์เนอร์สล็อตก็ยังคงมีอีกหนึ่งโปรแกรมที่เราจะต้องยกพลบุกไปยังทางผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกวันที่ 25 ตุลาคม ซึ่งคาดว่ายังไงเสียในช่วงเวลานั้นจะเป็นตอนที่ทางอาริซอนจะพร้อมกลับมาลงสนามให้กับเราค่อนข้างแน่ แต่อย่างน้อยที่สุดการที่มันมีโปรแกรมพักเบรกทีมชาติมาคั่นกลาง ก็จะทำให้เขาได้ใช้เวลาในช่วงเหล่านี้ในการฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมาสู่ความฟิตเต็มที่อีกครั้งโดยเร็วที่สุด เท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่กับทีมของเราแบบสดๆร้อนๆในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตซูเปอร์สตาร์ดังที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยสนนราคาในเบื้องต้น 100 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก 16 ล้านปอนด์แต่ฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่กับทีมของเราก็เรียกได้ว่ายังคงไม่เปรี้ยงปร้าง และเจ้าตัวยังอยู่ในขั้นตอนของการปรับตัวเข้ากับสโมสรใหม่ ลีกใหม่ และบรรยากาศใหม่ เมื่อตลอดการลงสนามให้กับทีมของเรา 8 นัดที่ผ่านมาในเกมอย่างเป็นทางการนั้น ทางอาริซอนยังไม่สามารถที่จะทำประตูหรือทำแอสซิสต์ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว นั่นจึงทำให้ล่าสุดเราได้เห็นตัวของทางเจมี่คาราเกอร์ อดีตปะการังระดับตำนานของทีมเรา มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตัวของทางเวียตไปแบบตรงๆ และเขาก็มองว่าบางทีในตอนนี้เวียตนั้นอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับการลงสนามให้กับทางลิเวอร์พูลและมีการกระตุ้นให้ทางอาร์เนอร์สล็อตกลับไปเลือกใช้แผงกองกลางแบบที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว ที่ช่วยให้ทางลิเวอร์พูลของเราผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ จากนั้นก็ค่อยๆ ปรับเวียตใส่ลงไปในทีมทีละเล็กทีละน้อย ถ้าการให้เขาลงเล่นในตอนนี้มันยังไม่เวิร์ก ผมไม่ได้ดูทีมระดับท็อปที่อยู่ตรงหน้าเลยนะ คาราเกอร์กล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการให้กับทาง CBS Sport สำนักข่าวชื่อดัง ลิเวอร์พูลไม่ได้กำลังเล่นฟุตบอลอยู่ พวกเขาเหมือนกับกำลังเล่นบาสเกตบอลต่างหากล่ะ และผมก็บอกกับทางสล็อตไปแล้วตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาลที่พวกเขาเผชิญหน้ากับทางบอร์นมัธ แน่นอนว่าพวกเขามีผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมนะ ฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลคือทีมชั้นนำอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ก็เป็นทีมที่ทำงานกันอย่างหนักด้วย ก่อนที่จะถูกแต่งเติมด้วยบรรดาประกายดวงดาว จากการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของพวกเขา แต่เกมรุกของพวกเขาดูเหมือนว่าจะไม่ได้ดีขึ้นมา และในทางกลับกันในเกมรับก็ย่ำแย่ลงไปด้วยซ้ำผมคิดว่าสำหรับผู้จัดการทีมแล้ว ในตอนนี้มันคือเวลาที่เขาต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองนะ เขาเคยทำได้มาแล้วในการแข่งขันฤดูกาลก่อน ด้วยการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก แต่ในตอนนี้มันยังมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาจะต้องแก้ไขให้ได้ มันน่าสนใจมากว่าเขาจะบริหารจัดการอย่างไร เพราะมันมีการใช้เงินลงทุนไปมหาศาลกับนักเตะบางคนนะ ตอนนี้สมดุลของทีมได้เสียลงไปแล้ว และสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือฟลอเรียน เวียร์ตซ์ไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดเลย เขายังเป็นเด็กหนุ่มที่เขาสามารถจะพัฒนาไปได้อีกเยอะ เขาย้ายเข้ามาสู่ลีกใหม่ และมันยังมีเวลาอีกมากรอเขาอยู่ข้างหน้า บางทีในตอนนี้มันอาจจะถึงเวลาที่ตัวของทางสล็อตต้องตัดสินใจถอดเวียร์ตซ์ออกไปก่อนสักพัก และลิเวอร์พูลจะต้องกลับไปเล่นเหมือนที่พวกเขาแสดงให้เห็นมาแล้วในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในเราก็เปิดหัวมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่มีต่อตัวของทางเวียดกันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งมุมมองที่ก็น่าสนใจในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเหรียญก็ย่อมจะมีสองด้านเสมอครับ เมื่อมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มันก็ย่อมจะมีแรงสนับสนุน คราวนี้เราขยับมาดูเพจอย่างทางบาเยิร์นสเปซที่พวกเขาก็มีการออกมาพูดถึงประเด็นนี้เอาไว้อย่างน่าสนใจด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเหมือนกับว่าเป็นการออกมาตอกหน้าตัวของทางคาราเกอร์เมื่อสักครู่นี้ไปแบบจังๆกันเลยทีเดียว หลังจากมีการโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า แฟนบอลและกูรูในยุคนี้มักจะลดทอนความเก่งกาจของนักเตะให้เหลือเฉพาะเพียงแค่จากจำนวนประตูและแอสซิสต์ที่พวกเขาเหล่านั้นทำได้เท่านั้นนะบาเยิร์นสเปซระบุ ถ้าเราเอามาตรฐานแบบนี้ไปใช้กับทางอันเดรส อินเนสตาเขาเองก็คงจะถูกมองว่าเป็นนักเตะธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกัน และความตาบอดแบบเดียวกันนี้กำลังถูกส่งต่อมาที่ตัวของทางฟลอเรียน เวียร์ตซ์เขาถูกล้อว่าลงสนามไป 8 นัดทำประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้เลย เหมือนกับไม่ได้มีผลงานใดๆ ทั้งที่การปรับตัวเข้ากับลีกใหม่นั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย คนที่ดูเกมจริงๆจะเห็นว่าเวียร์ตซ์มีสิ่งที่พิเศษ การหาช่องระหว่างลาย การกำหนดจังหวะ และการปิดเกมให้เป็นไปตามความเร็วที่เขาต้องการสถิติสวยๆเดี๋ยวก็จะตามมาเอง แต่ถึงมันจะยังมาไม่ถึง ฟุตบอลก็ไม่เคยถูกตีค่าด้วยเรื่องของตัวเลขเพียงอย่างเดียวอยู่แล้ว ทั้งนี้นอกเหนือจากข้อความดังกล่าวข้างต้นของทางบาเยิร์นสเปซเราก็จะเห็นได้ว่าแม้แต่สถิติของทางออปตาโจก็มีการออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะมองไม่เห็นกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะในตอนนี้เวียร์ตซ์คือนักเตะจากพรีเมียร์ลีกที่สามารถจะสร้างสรรค์โอกาสในการแข่งขันทุกรายการฤดูกาลนี้ได้มากที่สุดเหนือกว่านักเตะคนอื่นใดทั้งนั้นที่ 21 ครั้งเทียบเท่ากับทางแจ็คกรีลิชของทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันก่อนที่จะได้เรียงลงไปกับทางไบรอันเอมโบโมของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างสรรค์โอกาสได้ 18 ครั้งบรูโน่ แฟร์นันเดส 17 ครั้ง และคนที่ทำได้ 16 ครั้งนั้นก็มีอยู่ 5 คนด้วยกัน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราได้เห็นทั้งฝั่งสนับสนุน และฝั่งที่ค้านตัวของทางฟลอเรียนเวียร์ตซ์กันไปแล้ว เรามาดูความคิดเห็นของทางอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนกันบ้าง เพราะในตอนนี้ในขณะที่แฟนบอลของลิเวอร์พูลรวมไปถึงบรรดากูรูทั้งหลายเสียงแตกออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจน แต่ทางเลเวอร์คูเซนก็ยังคงยึดมั่นให้การสนับสนุนอดีตนักเตะของพวกเขาอย่างเต็มที่ มันถึงขั้นที่พวกเขามีการทำคลิปวิดีโอขึ้นมา เพื่อให้กำลังใจตัวของทางเวียร์ตซ์และไปโพสต์เอาไว้ในเพจ TikTok อย่างเป็นทางการของสโมสรอีกด้วย โดยมีการประมวลทั้งการทำประตูและแอสซิสต์ของเวียร์ตซ์เอาไว้ในคลิปวิดีโอดังกล่าวราวกับต้องการจะตอกเสียงวิพากษ์วิจารณ์กลับไปเลยว่า นี่แหละคือผลงานของนักเตะรายนี้ นอกจากนี้พวกเขาก็ยังมีการเขียนแคปชั่นประกอบคลิปดังกล่าวอีกด้วยว่า มันเริ่มต้นจากความเกลียดชังแบบสุ่มๆในออนไลน์ แต่คุณมีความหมายเหมือนโลกใบนี้ของเรา ซึ่งจากแคปชั่นดังกล่าวข้างต้นของทางเรเวอร์คูเซนมันก็จะเป็นการย้อนกลับมาที่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรา ซึ่งต้องไม่ลืมว่าเราเองก็มีสโลแกน You will never walk alone หรือคุณจะไม่มีวันเดินเดียวดาย ดังนั้นในกรณีที่เวียร์ตซ์กำลังเจอกับความยากลำบากเช่นนี้ เราเองก็ควรจะยืนเคียงข้างเขาและฝ่าฟันมันไปด้วยกัน เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเจาะลึกเกี่ยวกับผลงานของนักเตะแบบรายบุคคลกันไปแล้ว เราจะขยับมาดูที่ทางสโมสรของเรากันเองบ้าง เพราะในตอนนี้ทีมของเราก็อยู่ในช่วงที่เรียกได้ว่าเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากปราชัยมา 2 เกมติดต่อกันเข้าให้แล้ว ทั้งการที่เราบุกไปพ่ายแพ้ให้กับทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซมา 2-1 ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แถมนัดล่าสุดก็ยังบุกไปพ่ายแพ้ให้กับทางกาลาตาสราย 1-0 ในการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย อย่างไรก็ตามหนึ่งในคนที่มีการออกมากระโดดกางปีกปกป้องทีมของเรา กลับเป็นทางไซมอนจอร์แดน อดีตประธานสโมสรของทางฝั่งคริสตัลพาเลซเอง หลังจากเขาชี้ให้เห็นเลยว่าฤดูกาลที่แล้วถ้าทุกคนจำกันได้ลิเวอร์พูลก็เคยพ่ายแพ้ในช่วงต้นซีซั่นให้กับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่สุดท้ายลงเอยด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและสถานการณ์ของทีมเราณปัจจุบันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ทุกคนพยายามจะปั่นกันไปเลย เพราะในตอนนี้ยังคงรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกด้วยซ้ำไป โอ้ผมแปลกใจมากเลยนะ ถึงแม้พวกเขาจะพ่ายแพ้ไปแล้ว 2 เกม แต่ตอนนี้ก็ยังคงรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกอยู่ จอร์แดนกล่าว ฤดูกาลที่แล้วพวกเขาก็พ่ายแพ้ในบ้านให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ตั้งแต่ช่วง 3 หรือ 4 เกมแรกใช่ไหมล่ะ ความแตกต่างเดียวก็คือสถานการณ์ของพวกเขาในตอนนี้ดูไม่มีความมั่นใจมากนะ ผมจำได้ว่าตอนที่ลิเวอร์พูลลงเล่นนัดแรกของฤดูกาลกับทางอิปสวิชทาวน์ในการแข่งขันฤดูกาลก่อน พวกเขาก็ไม่ได้ดูดีอะไรเหมือนกันนะ เอาเรื่องทั้งหมดนี้มาอยู่ในบริบท ตอนนี้พวกเขายังคงเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีก พวกเขาพ่ายแพ้ให้กับทางคริสตัลพาเลซที่ไม่แพ้ใครมา 18 นัด รวมถึงบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ด้วยนะ เพราะอย่างนั้นแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอับอายเลย ความจริงก็คือพวกเขามีการใช้เงินไป 400 ล้านปอนด์ใน 3 ตลาดซื้อขายหลังสุด แต่หากมองในอีกมุมหนึ่งจากเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นมันจึงบังคับให้พวกเขาต้องลงทุนมากขึ้นกว่าเดิมนะ ปกติแล้วพวกเขาคงจะไม่ใช้เงินมากขนาดนั้น ดังนั้นนี่มันจึงเป็นการสะดุดแค่เพียงช่วงสั้นๆ เท่านั้น และสุดท้ายทุกอย่างก็จะเข้าที่เข้าทาง คุณยังคงเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกแม้ว่าจะเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่สิ่งสำคัญของทีมก็คือ ถ้าคุณยังคงชนะในส่วนใหญ่ของเกมที่ลงเล่นได้ในช่วงเวลาที่เล่นได้ไม่ดี ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรใหญ่โตอะไรเลย ผมมองแล้วก็คิดว่ามันมีอะไรที่น่ากังวลจริง ๆ อย่างนั้นหรือ พวกเขายังคงนำอยู่ และเพิ่งจะคว้าชัยชนะเหนือทางอาร์เซนอลมาได้ด้วย ซึ่งก็เป็นหนึ่งในทีมตัวเต็งร่วมกับทางลิเวอร์พูลในการลุ้นแชมป์ลีกเลยด้วยซ้ำไปนะ ดังนั้นมันแทบจะไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลใจ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ